แล้วกลับที่เดิม วนไปวนมาไม่ต้องสับสนนะคะ จบ Good night ชอบที่น้ำ แสง กระทบน้ำคูเมืองสวย ผ่านโจ๊กสมเพชรราคา โอ้บิ๊กบิ๊กชาบูเลยนะ ร้านใหญ่ดีเนาะ โอ้ โอ้ถ่ายแบบนี้เลยเหรอคะ
ว้าแน่นเลยเว้ย
สวยเนาะ อืม
หลังเลย
ฝรั่งนะ สวย
ตลาดนี้มีโรตีอยู่
ตลาดอะไรอ่ะ
ตลาดช่างเผือก
เออตลาดช้างเผือกเมื่อก่อนที่เรามาซื้อเสื้อหนาวกันใช่ไหมป้า
ที่เรามานอนนี่ไงโรงแรม
ใช่ แต่มันเจริญขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอ้มีไทยมาสาดด้วย ปุ๊บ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  ดูแสงน้ำแสงไฟกระทบน้ำคูเมืองสวยมาก ข้างหน้าคือตลาดไร
ตลาดช้างเผือก
อ๋อตลาดช้างเผือก อืมที่เรามามากินแล้วไม่มีที่นั่งอ่ะปะ
นี่ไงที่เรา เคยมานอนโรงแรมเนี่ย
เออ อืมใช่ถ้าปั่นจักรยานอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยหาที่นั่งยากมากแต่วันนี้หลงเหลงหน่อยนะคะ มีไหม ตลาดช้างเผือกกับคูเมืองเป็นของคู่กันป้าจะกินโรตีเหรอ
ช่างเผือก
เออ เออ
ใส่แค่ของจะตายนะ อืม มีเมียผัวใหม่
นี่ไงโรตี นี่มีเจ้าหนึ่ง ไปต่อคูเมืองยาวเลยค่ะ ขึ้นรถแดงสบายใจนะ แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ เงียบเดี๋ยวเว้ย อ๋อทะลุ <laughs> ประตูท่าแพ อู้ช้อปปิ้งช้อปปิ้งร้อยบาทร้อยบาท ตอนดึก ตอนดึกดึกที่ประตูท่าแพ มีโรงแรมใกล้ๆนะนี่โรงแรมอะไร ประตูท่าแพแล้วก็คูเมือง เห็นหมดเลยทั้งคูเมืองทั้งแม่ปิง กาด ตลาดขายส่ง พลังโจ๊ก เรากินโจ๊กอิ่มเราก็เลยได้นั่งอยู่นานหน่อย อุ้ย ดู น้ำ คูเมือง คูเมืองอีกแล้วค่ะ ตุ้งตุ้งตุ้ง เราเห็นสว่างสว่างงี้ก็นึกว่าตลาดวโรรส <laughs> กำแพงเมือง อันนี้เขาเรียกอะไรอะประตูท่าแพเหมือนกันใช่ไหม ด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ เอ้ามัน ไนท์บาซ่ามันทะลุประตูท่าแพด้วยนะป้า ใช่ไหม ข้างหลังเข้าไปใช่ไหมหรือยังไง ถามคนถามถามคนนคร เรื่องเชียงใหม่ คนถ่ายเป็นคนศรีสะเกษ <laughs> ไกด์เราเป็นคนนคร แต่อยู่เชียงใหม่นานแต่ไม่ใช่จะรู้ที่ อืมอืม เอาเอา เขาเรียกอะไรอ่ะ
คุณนี่กาดหลวง
อ๋อกาดหลวงเหมือนกันเลย
นี่แหละกาดวโรรสเธอ
อ๋อ <laughs> สะพาน
อ๋อเขาซื้อเขาลื้อข้างในแล้วอ่ะ
อ๋ออุ้ยดูดอกไม้ดิ สวยอ่ะ ริมปิงแบบไฟมันสะท้อนนะ น่านั่งอยู่
สวยนะมาตา
<laughs> นี่นี่ดอกไม้ ตลาดดอกไม้
ก่อนไฟไหม้ข้างในนะ
ตลาดดอกไม้นะคะ ตลาดตลาดดอกไม้คู่ขนานกับ แม่น้ำปิง
อยู่ข้างๆ
เออ นี่ดอกไม้เมืองหนาวนะที่เขาห่อเนาะ โอ้ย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  สวยงาม ริมปิงสะท้อนน้ำอ่ะสวย แม่น้ำปิงอ่ะนะ